ก็มาแล้วนะครับสำหรับน้องหวังตงเทพีแห่งแสงตัว SP ตัวใหม่ล่าสุดประจำเซิร์ฟเวอร์จีน สายปีกสุดว้าวงานฟรีสุดเฟี้ยวมีอะไรในตู้อะไรยังไง test ดวงกันสุ่มสักเล็กสักน้อยเดี๋ยวไปดูกันครับ อะไรครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับกับตู้ตัวละครใหม่นะครับนั่นคือเทพีแห่งแสงน้องหวังตง SP นะครับ เป็นสายปีกนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ก็เรียกได้ว่า สวยงามมากๆนะครับตัวละครน้องบอกเลยว่าสวยแบบ สวยสุดๆนะครับถูกตาถูกใจสุดๆเลยนะครับก็ถือว่าเป็นสายปีกตัวใหม่ที่มีความแบบ detail ลงเยอะมากแล้วก็เรื่องของ skill เนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีหนึ่งอย่างว่าเราจะสุ่มออกไม่ออกเนี่ย มีคุณอ้นเขาสุ่มออกแล้วเดี๋ยวไว้ไปมีโอกาสรีวิวตัวละครจากที่นั่นให้แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราขั้นแรกนะครับ มาดูทางด้านของ หน้าตาความสามารถของน้องกันสักหน่อยดีกว่านะครับ เพื่อไม่เป็นการเปิดตัวเปิดใจนะครับ สายปีกนะครับเห็นเขาบอกว่าสายปีกคือตีคนสายแมงสายกิเลน คือตีกระดูกนะครับ นกตีคนกิเลนตีกระดูกนะครับ อันนี้ก็เป็น skill ปกตินะครับ แล้ว อันนี้คือท่าตีรวมตีปกตินะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่ถึง turn ของเพื่อนร่วมทีมน้องหวังตงจะฝากปีกไว้กับเพื่อนร่วมทีมเสมอนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นการคุ้มครองตัวเองเอาไว้ และสามารถทำให้เพื่อนเนี่ยดึงตัวเองมาเล่นแทนได้นะครับ อ่ะทักษะเมียนที่1ครับ สายปีกตุ้มตุ้มบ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 ุ้มโอ้โหโอ้โหโอ้โหเว้ยสมกับเป็นสาย PVP ครับ หลายช็อตมากครับ แล้วก็ทักษะเวียนที่4นะครับ ฝนดาวตก แห่งแสงเห็นไหม จะเป็นฝนดาวตกมานะครับ cooldown ถือว่านานอยู่นะ อันนี้ก็ตุบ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 ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บประดบโป๊ะนะฮะ skill เยอะจริงๆครับ หลากหลายประเภทหลากหลายอย่างมากๆ อันนี้ก็จะเป็น skill สายของนกนะครับ แล้วก็ทางด้านของสายกิเรนนะครับ ก็จะมีทางด้านของเขตแดนเนาะทักษะเป็นที่4จะเป็นเขตแดนนะครับ แล้วก็ ระหว่างตรงเนี่ยจะติดมือยาวๆเลยเห็นไหมขวามือครับ น่าจะเป็นความสามารถพิเศษของเขาบางอย่าง น่าจะเป็น passive นะครับทำให้ตัวเองติด stun ยาวๆครับไม่ได้เล่นเลย อันนี้ต้องมาดูเรื่องของความสามารถในการใช้สักหน่อยว่า เงื่อนไขต่างๆเนี่ยเป็นอะไรยังไงกันบ้าง จะเห็นไหมครับว่าน้องหวังตงจะมีออร่ารอบตัวนะครับแล้วก็ อันนี้เนี่ยน้องหวังตงจะยังสตันอยู่เสมอนะครับเห็นไหม อันนี้มันจะเป็นความสามารถที่จารว่า ทำไม ความสามารถที่ว่าทำไมครับมันต้องให้เพื่อนร่วมทีมที่เป็น ตัวละครที่มีปีกอยู่ครับมาช่วยปลดให้นี่ มันจะมีทักษะขึ้นที่ตัวเพื่อนร่วมทีมนะครับ แล้วเราก็กดที่เราปุ๊บปลดนี่น้องน้องจะกลับมาเล่นได้ครับ อันนี้โจมตีปกตินะครับโป๊ะปะโป๊ะโอ้ยจะบอกเลยว่าทักษะแรงมากถ้าเป็นสายเนี้ยอันนี้คือสายสำหรับตีกระดูก แล้วก็อันนี้ครับ
声容败落，
นี่บิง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 ตุ้ม
辟息，
สวยมากนะครับทักษะคือสวยมาก
人生
ปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บ
尔尔。
นี่ออกไปเตะออกไปถีบนะครับก็เรียกว่าเป็น ตัวละครที่สวยงดงามโดนใจนะครับสำหรับ ทางด้านของสายปีกตัวนี้นะโดยตู้สเต็ปนะครับก็จะมี30 60 90 เหมือนเดิมนะครับ150นะครับ230 กระดูกแขนแล้วก็320 เป็นกระดูกหัว ทางด้านของตัวสเต็ปเนี่ยเหมือนเดิมนะครับมันก็จะมีตัวด้านในให้กับเราเท่าเดิมนะมันจะเป็น15นะครับ50ไอ้25แล้วก็50นะครับแล้วก็50เหมือนเดิมเนาะแล้วก็ตัวละคร5ดาวแดงนะครับ นี่คือตัวละครระดับ5ดาวแดงนะครับอันนี้จะเป็นร่างดั้งเดิมนะ นี่ให้ดู อวดโฉมความงดงามครับนี่คือร่างดั้งเดิมและนี่เป็นร่าง skin ครับน้องสวยมากมาในธีมของชุดราตรีสีดำนะครับบอกเลยว่าชุดราตรีสีดำเนี่ยลงคู่กับน้องเซียงเซียงจากตู้รอบที่แล้วครับเป็นชุดราตรีสีดำเช่นเดียวกันสวยงามทั้งคู่นะครับ skill น่าจะเปลี่ยนสีเป็นสีดำด้วยแหละถ้าเปรียบเทียบกับน้องเซียงเซียงนะเพราะว่าน้องเซียงเซียงเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นสีดำด้วย skill ดังนั้นถ้าสุ่ม skin แล้ว skill เปลี่ยนสีตามค่า skin ก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มนะครับ งดงามมากๆครับสำหรับคนที่ ชอบความงามแบบนี้ก็อย่าลืมเก็บเศษทองเอาไว้ให้น้องบ้างนะครับสำหรับในตู้นะ
龙蝶碧空展翅，霓裳
นี่ครับ งดงามจริงๆปวดโฉมมาก
万盛朝阳。这些蝴蝶穿越了整个位面，
นี่งดงามทั้งคู่อ่ะเรามีตั๋วอยู่แค่60ใบนะครับเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันขำๆเพราะว่าจารสุ่มน้องเซียงเซียงรอบที่แล้วจนกว่าจะออกอ่ะน้องเซียงเซียงอ่ะจารแบบหมดเยอะมากครับคือสุ่มเกินโควต้ามากเลยเพราะว่าจารเล่นแบบสายฟรีๆในเซิร์ฟจีนไงจานไม่ได้เติมแล้ว
陪我来到这。
สุ่มเซียงเซียงแบบอัดสุด สุดตัว งัดทุกอย่างที่มีอ่ะก็เลยเกลี้ยงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ ไป10ใบแรกครับ คือคนเรามันจะออกครับ10ใบมันก็ออกนะแต่ว่าจะไม่ได้หวังอะไรเพราะว่าตัวเรามีไม่เยอะก็ถือว่าสุ่มกันเป็นพิธีพิธีกันแล้วกันนะ โอเค ไปต่อครับ เราสุ่มให้หมด60ใบแล้วค่อยไปสุ่มตู้ไอ้สุ่มเลือกก็ได้นะครับไอ้นั่นน่ะไอ้ที่มันเป็นสเต็ปอะ ขอให้ดวงไม่ดีใช่ไหมเพราะว่าถังซานซิลหลัวเราจะได้ดวงดีครับ ลึกมากๆครับแหมดวงช่วงหลังๆมานี่ หาคำว่าโชคดีไม่ค่อยเจอเลยครับโอ้สีทองครับ โอ้ขอบคุณที่รักกันจริงๆครับขอบคุณนะครับเซเนมาเซมากๆเลยนะ สงกรานต์ปีนี้ได้เจอเยี่ยนเป็นตัวแรกนะครับอาจจะเป็นเรื่องของโชคนามงามดีเพราะว่าถังซานซิลเซิร์ฟเวอร์ไทยมาวันที่21ขอบคุณที่รักกันเสมอนะครับไม่เคยทิ้งกันไปไหนจริงๆแม้แต่ตั๋วมีแค่60คุณก็ยังออกมาตัวแรก ขอบคุณจริงๆที่รักกันขนาดนี้นะครับ มันจะมีใครบ้างครับที่จะรักเราได้ โดยที่ไม่มีเงื่อนไข โดยที่เรา ไม่ต้องร้องขอ มันไม่มีใครอีกแล้วครับ เยี่ยนเขาทำให้เราได้เห็นนะครับ เพราะการรักใครโดยที่ไม่มีข้อแม้เนี่ยมันเป็นยังไง จึ๊บ โอ้โหปูกระดู ขาดอีกอันนึง ไม่ชอบมาเปิด2อันพร้อมกันตรงที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันหายากครับของในกระเป๋าจีนใจมันเยอะ ดูดีแหวนอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด น่าจะอยู่ล่างๆหน่อยมั้ง SSR รักกันโดยไม่มีข้อแม้ รักกันโดยไม่มีเงื่อนไข อ่ะ โอ้โหสายปีกเหมือนกันแต่มันไม่ใช้ จู่ชิงออกเป็นกายแท้ด้วยนะครับออกมาเป็นกายแท้ด้วยแล้วเหมือนจะได้แค่ครั้งแรกเพราะว่าสคริปต์ไม่ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะน้องหวังตรงมาให้เรานะครับแล้วก็จะมีตู้จิต เราไม่ได้ตัวละครมาจิตก็คงไม่ต้องสุ่มนะครับจิตก็เหมือนเดิมแหละ นะครับการันตีทุกอย่างเหมือนเดิม มีโอกาสออกเป็นเพชรออกเป็นอะไรเหมือนเดิมครับตู้จิต แต่เราคงไม่ต้องสุ่มละจิตมาพร้อมกัน7วันไปเลยนะครับอันนี้ก็เป็นตู้ อีกหนึ่งกิจกรรมเดี๋ยวก็ทำแยกออกไปก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะพามาดูกันสำหรับตู้ตัวละครใหม่น้องหวังตงเทพีแห่งแสง SP ครับ เป็นไงกันบ้างครับเหนือจากน้องหวังตงที่ร่างกายงดงามนะครับตัวละคร detail สวยงดงาม skill โคตรอลังการเรายังได้เจอว่าเยี่ยนยังคงรักเราเสมอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหนเยี่ยนยังจะคงปรากฏตัวในหัวใจให้กับเราได้อยู่ดีนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ อันนี้ต้องดีใจใช่ไหมอาจารย์รู้สึกแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปรับตัวไม่ถูกจริงๆว่าเราจะต้องดีใจอะไรแบบไหนนะก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่อง WineNight Gamer มีคำถามหรือว่าอะไรยังไงคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปมีความคิดเห็นเกี่ยวกับน้องหวังตงแบบไหนก็ลองบอกกันได้นะครับว่าสวยว่าอะไรยังไงหรือว่ามีการเอ้ยผมสุ่มครับจารย์ผมเตรียมไว้แน่นอนอะไรเงี้ยก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้ส่วนตัวจารย์เองอยากได้ skin เลยแหละเพราะว่าน้องดูสวยมากๆเลยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund เติมแล้วอย่าลืมกรอกโค้ด WK02 ประจำช่อง WineNight Gamer กันด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ